มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาดูประติมากรรมของลูกชายของดิฉันเองค่ะ เราจะหยุมหัวอะไรกันบ้างมาเริ่มยกแรกของลูกชายที่น่ารักของดิฉันค่ะ
เขาก็จะ
หลังจากที่เขาอาบน้ำแล้วเขาจะได้น้ำผลไม้หนึ่งกล่องมายืนกินแบบน่ารักน่ารัก จากที่ลูกชายดิฉันได้น้ำผลไม้หนึ่งกล่องมายืนกินค่ะ
ค่ะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันเช็ด5รอบแล้วค่ะ มุมนี้นั่นเหียอีกแล้วบ่ทันได้จบความก็ไม่สามารถทำอะไรได้เยอะไปกว่านี้ค่ะ
แต่แม่อย่างเรา
ได้แค่ยิ้มน้ำเรียบร้อยแล้วอารมณ์ค่อนข้างจะดีค่ะกสิมาเต้นยอกๆอยู่แบบนี้แหละจ้าเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ดีจ้าหัวอยู่ผู้เดียวได้เมิดมือก็ได้จ้าเกาหลียามมื้อเช้าลมวีวีแล้วน่าจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะ
อาบ ชายของดิฉัน ช่วงนี้อากาศที่ นะคะ
ว่าเราจะเข้าช่วงหน้าหนาวกันอีกแล้วค่ะ เดือนตุลาเปิดหน้าต่างยามมื้อเช้าลมพัดวีวีค่อนข้างจะมาทางหนาวจ้า
เปิดหน้า
เฮ็ดเหียใส่บ้านอีกแล้วบ่ทิชชู่어디있어ไปเช็ดเดี๋ยวนี้เลยทำหกทิชชู่อยู่ไหน ฮะ ทิชชู่อยู่ไหนเอาทิชชู่ไปเช็ดเดี๋ยวนี้เลย
ข่อยละเมื่อยลูกข่อยออกมาบ่เอาหูมานำจ้าบอกจั่งใดมันก็บ่เอาบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างยกมือขึ้นจ้า
ความ
ลูกบ่มีหู
เอาทิชชู่ไปเช็ดก่อน
ลูกชายก็ได้เพิ่มพลังในช่วงเช้าอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเขาก็จะเริ่มทำกิจกรรมของเขาม่วนละบัดทีนี้เรื่องของเล่นลูกค่ะ
ว่าด้วย
บ้านไหนก็คงจะไม่ต่างกัน ระหว่างที่เราเก็บไว้นั้นลูกก็จะเป็นคนรื้อค่ะ
네. 뭐라고? 어디? เอาไปไว้ไหนล่ะ 여기 ใครถอดออก ใครเป็นคนถอดออก 누구 해 이거 누구 해? 누구 해? 인덕 해? 왜 해? ไปถอดออกให้หยังมันสิเสียหั่นน่ะรื้อออกมาหมดของอันใดที่เราเก็บไว้
ลูกจะมีความสามารถพิเศษมากเลยค่ะ ของเล่นอันไหนที่แม่จัดเรียงไว้ ลูกก็จะสามารถรื้อออกมาได้หมดเลยค่ะสามารถใช้ความสามารถของเขารื้อออกมาได้ดี
เขาจะสา
และไม่สามารถเก็บเข้าที่เดิมได้ด้วยค่ะ เขาจะแค่รื้อออกมาค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ
นั่น 시지야 เว้ยนั่น เว้ย นั่น
ส่วนความสามารถของลูกอีกด้านหนึ่งก็คือประติมากรน้อยค่ะ
เซ็ดจนวินพู้นล่ะแต่ละอันนี่
<laughs> ส่วนอันไหนที่สีเช็ดออกง่ายก็จะเป็นความโชคดีของคุณแม่ไปค่ะ
ส่วนอันใดเช็ดออกยากยากก็พออยากไห้พู้นล่ะจ้า
แต่คุณแม่อย่างเราก็ได้แต่ยิ้มและก็สนับสนุนลูกค่ะ
뭐라고?
หลังจากที่ลูกชายของเรารื้อบ้านหมุนเอเล่แล้วหมายต่อไปของเขาก็คือคุณแม่นี่เลยค่ะ
เป้าหมาย
มาขี่มาง่อยกูนี่ล่ะเมิดมือบ่ได้เฮ็ดแม่จะเป็นม้าที่ดีที่สุดของลูกค่ะ
หยังล่ะบาดทีนี้
มันคืออะไรนั่น นี่มันคืออะไรนี่ เอาอะไรมาทานี่ เอาอะไรแม่ไปทา ฮะ เอาอะไรแม่ไปทาหน้าน่ะ 어. intok เอาอะไรแม่ไปทาหน้า
หลังจากนั้นแม่ก็ขอเวลาไปอาบน้ำ3 นาทีค่ะ หลังจากที่แม่ออกมาเครื่องสำอางบนโต๊ะเครื่องแป้งแม่ก็หมุนเอเล่ค่ะทุกคน <laughs> ที่ลูกของดิฉันสามารถเปิดประตูเองได้นั้น
ตั้งแต่
ห้องนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีเลยค่ะ และเครื่องสำอางของแม่สามารถเอาวางไว้ได้อีกเลยจ้า
ไม่
เช่นลิปสติก และก็แป้งพับของแม่ค่ะ แตกมุนเอเล่
남자 아니요. 여자 아니요. 남자 아니요. 응? 엄마고 맞아. 엄마고.
엄마가?
네.
엄마가.
그래.
엄마가.
그래. 남자고 아니야.
엄마가.
그래. 남자 하지 마. 여자만. 알았지?
엄마가.
그래. 엄마고요.
และหนึ่งวันนี้ก็จะจบลงด้วยความรู้สึกผิดของลูกจ้า ก็ท่องไปเลยสิคะ ของแม่ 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 อย่าเฮ็ดของแม่ อันยอง